มาจำนวนเยอะเลยแล้วก็
ครึ่งหลัง
สถานีข่าวโทรทัศน์ TN24 นะครับนี่เราสามารถหาดูได้นะครับ
กำลังจะเริ่มนะครับครึ่งเวลาหลัง เริ่มนะครับ ครึ่งแรกสีเหลืองนำอยู่ครับดรุณานุกูล
เดี๋ยว พบกับ ต่อครับ
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกรายทุกร้านค้านะครับทำให้มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ เปิดฉากมาก็ลุยกันเลยครับตรงนี้ไปได้ไหม เอาบอลออกไปครับ ผู้ตัดสินบุญยฤทธิ์สมทองให้ทางฝั่งทีม ดรุณานุกูลได้เตะมุมครับ โดยหมายเลข10พงษ์พัฒน์จันดวงเปิดมาหน้าประตูผู้โด่งบังประตูพอดีเลยครับ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่ง ลินโนครับมาเปิดฉากกับบุกเลยครับ เอานี่มงมาประตูปัดออกมาแล้วครับยังขึงต่อเนื่องครับจังหวะนี้หมายเลข13มานุพงษ์พิมพ์แปลก อนุพงษ์ไหลขึ้นหลังไป ให้กับสุกิจเตรียมน้อยสุกิจออกซ้ายไปได้ไหมลูกนี้โดดลงมาแล้วครับมาแล้วหมายเลข19ธนพัฒน์ถาวรทันไหมตัวเล็กทันไหม รัชภูมิมาน้อยโอ้ตามประกบติดเลยครับ ไหลขึ้นหลังมาโอ้เปิดมาติดเหมือนกันติดสุภกิจครับ หมายเลข3ทาง ฝั่งนาป่าแดงครับ ปฏิญญาเดชผลครับ ปฏิญญาเดชผลครับ เอาเปิดลูกนี้ได้ไหมจิรพงษ์เยี่ยมไทยสงฆ์ เปิดไปทันไหมลูกนี้พงษ์พัฒน์จันดวง พงษ์พัฒน์จันดวงพุ่มเข้ามา ให้กับสุภกิจเตรียมน้อยโดน สกัดออกมา บอลอยู่ที่ธนวัฒน์ชูด้วงโดนแย่งมาแล้วกลางหน้าตัวทันไหมเกือบไปครับ จิรพงษ์เยี่ยมไทยสงฆ์เปิดมาติด ปฏิญาเดชผล ปฏิญาอีกทีปัญญาได้บอลไหล ข้างใน ปัญญาล็อกซ้ายยังมีตัวซ้อนอยู่ ได้ไหมลูกนี้ธนพัฒน์ถาวรคืนหลัง โดดแย่งไปแล้วครับมานุพงษ์พิมพ์แปลกออกซ้ายเลย กระชากไปแล้วครับลูกนี้ยิงมาเข้าหน้าต่างครับ โอ้โห ดูกันเนี่ยสนุกนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเนี่ยเอาจริงเนี่ย สีชมพูลูกแรกใครยิงได้100 บาท ประกาศแล้วเป็นกำลังใจให้เด็กๆเอาดักไปได้ครับลูกนี้ ไปอีกแล้วชัยพลมั่นเขตวิทย์ยืนประเจิดบล็อก ออกเส้นหลัง ผู้ตัดสินบุญยฤทธิ์สมทองให้เป็นลูกเตะมุมของทางฝั่ง ดรุณาลานกระบือครับ ชัยพลเปิดโอ้ยสุภกิจปล่อยให้ตรงนี้ แย่งกันอยู่เบี่ยงไปยังได้อยู่ครับ หลังไว้ได้ครับลูกนี้ ของสภาพจันดวงหน่อยเลยครับยาวมานะครับลูกนี้ เริ่มตัดได้ไหมครับทางฝั่งผู้รักษาประตู เปิด สุภกิจจับบอลแรกไม่อยู่ครับ ยังมีตัวที่สองมากระชากไปแล้วครับตรงนี้ ชัยพลมั่นเขตวิเปิดไปหน้าประตูทุบออกมาเกือบชนคานครับโดนดีลงไปได้ครับบอลมาถึงรัตภูมิมาน้อยรัตภูมิไปเองครับรัตภูมิ ไม่โดนบอลยังได้ไหมยังเอาไม่ทันแล้วครับตรงนี้ปรเมศบุญล้ำทันไหมไม่ผ่านจิรพงษ์เยี่ยมให้สงเคลียร์ออกมา โอ้ไปเร็วแล้วครับตรงนี้ หมายเลข10ไม่ทันเหมือนกันครับพงศพัฒน์จันดวง ออกด้านหลังครับคุณศักดิ์สินบุญยฤทธิ์สมทองให้ผู้รักษาประตูเล่นออกมาครับ พัฒพงศ์บริรัตน์ปามา เอาเริ่มมาหมดแล้วครับมาถึงผู้รักษาประตูฝั่งนี้นะครับ จิรพงษ์เยี่ยมไทยสง จิรพงษ์แต่ปามา ฝั่งผู้รักษาประตูฝั่งนี้เกือบรอดวางขาแล้วยุ่งเลยครับ อ้าวการที่จะได้ร้อย เปิดแม่ตักมาได้ไหมลูกนี้ปฏิญาเดชผลข้ามมาเลยนะ ยกเท้าสูงอันตรายผู้สินบุญฤทธิ์ ให้ทางฝั่งดรุณาครับ ขออนุญาตผู้สินเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนออกมาได้ตลอดแล้วครับ21กับ2เข้าครับ21นี่ก็คือ ธันวาถาวร หมายเลข2คือสิทธิชัยจ่องบุญ เริ่มเกมนะครับ ข้ามคานออกไปครับตรงนี้ ใครไปเก็บบอลได้ ว่ากันตามชั้นเชิงที่มีอยู่นะครับ มีเท่าไหร่ก็โทรกันมาเลย เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรอีกหลายอย่างนะครับหลายช่วงเลยครับ ฟังคุณหลงประกาศเป็นระยะระยะ ทันไหมลูกนี้ปฏิญาเดชผล ไปแล้วครับโดดแย่งมาแทนไทยลูกชาติเอ้าปฏิญายิงซ้ายโอ้โหเหยียดเสาสองเลยครับ ปฏิญาเดชผล เกือบเหมือนกัน จิรพงษ์เยี่ยมไทยสงเปิดมาแต่ปฏิญา ยิงได้ไหมโอ้โหเปลี่ยนทางเรียบร้อยแล้วมาแล้ว100 บาทมาแล้วใครประกาศไว้ รับผิดชอบด้วย โอ้โห หมายเลข อะไรไม่รู้ยกมือข้างหลังมาคนยิงประตู เบอร์อะไรยังไม่เห็นเลย หมายเลข19ครับยิงประตูได้ครับธนพัฒน์ถาวรครับ เอาแล้ว ตีเสมอได้แล้วครับบอกแล้วไม่เหมือนครับไม่เจอเกี่ยวไปครับ เอาแล้วครับนาป่าแดง สู้แล้วครับ ไม่ใช่หมูให้ เหลือง่ายๆนะครับจะบอกให้ เอาแล้ว ความเข้ม ผู้ใหญ่ก็สนุกแต่เด็กเอาจริงทำมาเล่น โชว์กันหน่อยชั้นเชิง ไม่เป็นไร ปับหน้าประตูทุบออกมาได้ครับตรงนี้ ปฐพัฒน์บดีรัตน์ครับ เดี๋ยวดูคุยป้อมเอกับบีแล้วกันนะ ว่าจะยิ่งใหญ่ระดับ หายใจไม่ทั่วท้องเลยครับ ทุ่มมาครับตรงนี้ ปับ เดี๋ยวจะหาไม่เป็นนี่แน่เปิด ทันไหมไม่ทันครับออกหลังมา จังหวะสุดท้ายไปโดน ผู้เล่นของทางฝั่ง แล้วก็บือครับเปิดฟรีคิกมา เอาจับมาเสียมาปฏิเอาแล้วบอลได้ไหม ว่า เก๋าครับโอ้เอาแล้วได้เกี่ยวครับ กองเชียร์รู้สึกยุบหน้าดูเลยครับกองเชียร์ เดี๋ยวกับ ฟรีคิกครับ ปฏิญาเดชผลครับ ปฏิญาเอาซ้ายโอ้โหเข้าออกเกี่ยวเลยครับ ออกเส้นหลังนะปาเต้ครับธีรพงศ์ สามประตู เอาแล้วเอาแล้ว สู้แล้วครับนาประแดงโดนบุกอยู่นานตอนนี้สู้แล้ว ใครที่มีโทรศัพท์มือถือเล่นอินเทอร์เน็ตได้เข้าไปดูตอนนี้ได้นะครับ พิมพ์คำว่า ฟุตบอลโครงการพี่ให้น้อง ลงไป2 ครั้ง เข้าไปดูนะโครงการปีหนึ่งพี่ให้น้อง พิมพ์คำว่าฟุตบอล โครงการพี่ให้น้องปีหนึ่งหรือปีสองก็ได้ เอาแล้วครับตอนนี้ ปฏิญาเดชผลเอาบอลลงได้ไหมรัตภูมิมาน้อยมาโดนสกัดออกมา ทักษะดีนะครับทุ่มมา ที่มา ปฏิญา
200ก็ สำเนียงถ้าใคร ได้ลูกละ100ไปเลยใส่ไปเลยใครต่อไปเนี่ยลูกละ100ไปเลยจะสนุกดี
เอาแล้ว คือสำเนียงสุริยะ มาอีกแล้วลูกละร้อยใครกินได้ เอาไปเลย มาได้ไหมลูกนี้ เล่นระดับจังหวัดมาทั้งสองทีมเลย นาป่าแดงกับ ฝีเท้านี่พอฟัดพอเหวี่ยง ไปได้ไหมลูกนี้15ของสีเหลืองเนี่ยคุณหนงไม่ได้ใส่เบอร์ให้คุณหนง พอ15
เนมาไม่เอาชื่อจริงนี่
ชื่อเนมา
ชื่อจริงนี่
เนติพงศ์ครับ
นิติพงศ์
กิติพงศ์กิติพงศ์
กิติพงศ์นามสกุลอะไร
ยมนา
กิติพงศ์ ยมนา
ชื่อพ่อแม่เรามี ไปพูดแซวเด็กไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่ก็ดูให้ลูกฉันเปลี่ยนบัตรประชาชนเมื่อไหร่ เอาแล้ว เปล่าเนมาเหรอกิติพงษ์ยมนา โดนโดนแล้วครับพี่มาแล้วครับหมายเลข14ไปแล้วครับรัฐภูมิมาน้อยโดนไปเร็วนะครับนี่ความดุทันมันไม่ทันแล้วเกือบไปครับ รัฐภูมิ ลูกทุ่มของ ทางฝั่งดารุณานุกูลแล้วก็มือทุ่มมา ปฏิญาเดชผล แต่จะบังพลิกไปไม่ได้ครับโดนบอลออกไปครับ
คุณนงลูกน้องบังประตูพอดีเลยคุณนง บังประตูพอดีลูกน้อง นั่งลงก็ได้ไม่ต้องลุ้น บังประตู บังกล้องบังกล้อง
คุณนงเริ่มเครียดแล้วคุณนง
คุณนงเริ่มเครียดแล้วโดนเองเสมอโอ้ยไม่โดนแล้วครับ อยากได้บอลอยู่ไหมไปแล้วครับ ไปได้ไหม ไป19ธนพัฒน์ถาวรโดนแย่งไป โดนสกัดออกไปครับได้ทุ่มครับทางฝั่งทีมนาป่าแดง เอาแล้วครับ ทุ่มมา เป้า ถึงบอลก่อนไหมลูกนี้ สิทธิชัยจ่องบุญเปิดมาไม่ผ่านครับ บอลมาที่รัฐภูมิไหม รัฐภูมิเอาบอลลงกระดกหนีไป ไม่ได้ครับมีปฏิญาเดชผล เข้ามารับช่วง ล็อกลบ90เพื่อใช้สายตาหลอกเข้าไปแล้วนี้ยิงบอลข้ามคานเกือบนะครับแบงค์ร้อยพี่สำเนียงเกือบปลิวเลยครับแม่ เกือบไป มีอยู่200ใครยิงได้เอาไป มีการฟาวล์เอายังไง แฮนด์บอล พอดีมัวแต่ไปดู
แบงค์ร้อย
เริ่มเปิดเกมเข้าใหม่ครับทางฝั่งนี้ หมายเลข8นาป่าแดง หมายเลข8รัตชัยรัตพงษ์เพิงจันทร์ 1 เท่าอยู่ครับตอนนี้สีชมพูนาประแดง ดรุณานุกูลมี 2-1 เหรอ เฮ้ยเบอร์อะไรยิงไม่เห็นเลย
เบอร์7 2ลูกกันเบอร์7 2ลูก
อ๋อเบอร์7ใช่ 2-1 2-1 สีเหลืองนำครับ เข้ามือจิรพงษ์เยี่ยมไทยสง รับแล้วเปิดออกมาไม่ผ่านกองหลังครับ มงโต้ไปได้ครับธันวาถาวร ยังได้บอลพลิกมาได้ไหม ไม่ได้ครับติดครับบอลเป็นของ กิติพงษ์ยมนา โอ้เปิดสวนมาไม่ผ่านกองหลังซุกมาไปแล้วครับ เกี่ยวไม่ถึงครับตรงนี้ แทนไทยลูกชาติ3 เจอ 3 เป็น 6นี่ ปฏิญาเดชผลปฏิญารับออกมาได้ครับ1 คน 2 คน คนที่ 3ไม่ได้ครับ ไปได้ไหม กลับมาล็อกลูกไปได้ไหม19ธนพัฒน์ถาวรยังได้บอลอยู่ครับ รัตพงศ์ ปฏิญายิงได้ไหมโอ้โหนี่ กองหลังก็มาพัวพันเต็มไปหมดแล้วครับ
น้องแถววะ ฮะ ไม่แถวนะลูกน้องอ่ะ ฮะ แถวเลยอ่ะแรก 5 ทีแรกเล่นดีอ่ะ
เอาแล้วครับเกมเริ่มเข้มข้นแล้วครับ ยังตามอยู่ครับ
ครึ่งหลัง
ครึ่งเวลาหลังครับสีเหลืองยังนำอยู่ครับ และแล้วผู้ตัดสิน บุญยฤทธิ์ถมทอง วิ่งหมดเวลาการแข่งขันคู่ที่2ครึ่งหลังผลปรากฏว่าเสื้อสีเหลืองครับดรุณานุกูล
เฮ้ยช่วยเลยม็อบเลย
จากอำเภอลำกระบือครับ เอาชนะไปได้2-1ครับ
เบอร์7
จากธนพลอยู่เคลือบหมายเลข7 2ลูก
มารับ
แล้วก็นาประแดงยิงได้1ประตูจากธนพัฒน์ถาวรนะครับ มารับ
หมายเลข7รับจากผู้ช่วย
หมายเลข7มารับจากผู้ช่วยนะมารับเงินรางวัลด้วยหมายเลข7ของ
ชัยธงชัยผู้ช่วยธงชัยฮะ
ผู้ช่วยธงชัย
มาน้อย
ธงชัยมาน้อยมอบรางวัลให้กับหมายเลข7หมายเลข7กรุณามารับเงินรางวัลด้วย เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆได้สุดยอดเลยครับ
ชมพูครับ
ของชมพูด้วย ของชมพู
เบอร์7ชมพู
เดี๋ยวเลย ฟุตบอลเด็กนะครับสองคู่จบไปแล้วนะครับคู่ที่3นะครับจะเป็น ฟุตบอลรุ่นอายุ15 ปีนะครับเยาวชน
รายชื่อขอรายชื่อสองทีมด้วย
มารับไปส่งรายชื่อนะครับเยาวชน15 ปีนะครับทั้งสองทีมนะครับคุยโอกับคุยป้อมนะครับและต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับดอกฟุตบอล20 ปีร้อย ดอกบอลในกรอบนะครับ